สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมนต์อาเซียน ขึ้นชื่อว่ามหาสงกรานต์จริงๆ เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกา ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ต่างก็พากันเดินทางไปเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสาร เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานะคะ ในเทศกาลสงกรานต์ 2567 นี้นะคะ โดยประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติ จากทุกที่ได้พากันไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสาร ถนนข้าวสารเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมาก แต่ก็จะมีกฎระเบียบหรือข้อห้ามกันบ้างนะคะ ก็จะห้ามโป๊ ห้ามเปลือย ห้ามปะแป้ง และห้ามใช้ปืนฉีดน้ำความดันสูง แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่งตัวสุดแหวกแนว เล่นน้ำสงกรานต์อยู่ และก็ยังมีประชาชนบางกลุ่มยังเล่นแป้ง และยังมีคนใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงอยู่อีกด้วยสำหรับแอนนะคะคิดว่าผู้คนจากทุกพื้นที่ของไทย ส่วนมากก็จะมาที่ถนนข้าวสารกัน รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเล่นน้ำสงกรานต์เป็นจำนวนมากขนาดนี้ คงจะห้ามยากอยู่นะคะ เพราะเท่าที่แอดดูแล้ว คนมันเยอะและไม่รู้ใครเป็นใคร คงห้ามไม่ให้ปะแป้งก็คงยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นกันนะคะว่าชาวเน็ตจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง โดยคนแรกนะคะเขาก็บอกว่าไหนบอกห้ามปะแป้ง แต่ทำไมยังเห็นมีบางคนบางกลุ่มยังปะแป้งอยู่ล่ะ แต่เอาเข้าจริงก็คงห้ามยากแหละ เพราะไม่รู้ใครต่อใคร คนเยอะดูไม่ทั่วถึงหรอก และบางคนนะคะก็ได้บอกว่าปะแป้งก็ยังดีกว่าแต่งตัวโป๊เปลือยนะ เพราะว่าถ้าแต่งตัวโป๊เปลือยเกินไป ก็อาจจะเป็นเป้าสายตาของใครหลายคน เพราะคนที่ถนนข้าวสารเยอะแออัดกัน ไม่รู้ใครเป็นใคร บางคนก็บอกว่า พูดไปได้ห้ามไม่ให้เล่นแป้ง หน้าขาวกันเชียวนะ ถ้าไม่ให้เล่นแป้ง ก็เหมือนเล่นสงกรานต์ไม่เต็มที่อะเนาะ โดยบางคนนะคะ ก็บอกว่า ขอให้ชาวไทยแสดงกิริยาเป็นเจ้าภาพที่ดี ไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นอาหารสินค้าและอื่นๆ เพราะนักท่องเที่ยวเขาได้มาเที่ยวที่ไทยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ โดยบางคนนะคะก็บอกว่าสงครามน้ำเริ่มแล้วที่เมืองไทย ขอให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ ก็ขอให้เล่นกันอย่างสนุกนะครับ บางคนก็บอกว่าประเทศไทยเรานักท่องเที่ยวแห่มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไทยกัน แล้วข้างบ้านอย่างเขมรล่ะทำไรอยู่นะสงสัยกำลังเติมน้ำใส่โอ่งอยู่แน่ๆเลย และก็มีคนมาเม้นตอบกับเม้นนี้ด้วยนะคะ โดยเขาก็ได้บอกว่าเมนจะมีน้ำพอเติมใส่ตุ่มไว้เล่นหรือเปล่า ขนาดเมนจัดเทศกาลน้ำตัดหน้าไทย นักท่องเที่ยวยังหลงเหลงเลยครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะก็บอกว่ายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกประเทศที่เข้ามาเที่ยวที่ไทยครับ บางคนนะคะก็ได้บอกว่าสงกรานต์ของจริงอยู่ที่เมืองไทยเท่านั้น ต่อมานะคะก็บอกว่าไทยทำได้สำเร็จในด้านการท่องเที่ยวครับ บางคนก็บอกว่าอย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวหากไม่อยากเป็นเหมือนข้างบ้านของเราที่นักท่องเที่ยวไม่อยากไปเที่ยวซ้ำอีก บางคนก็ว่าสุดยอดประเทศไทยครับ ต่อมานะคะก็บอกว่าคนไทยก็อย่าเอาเปรียบคนต่างชาตินะ บางคนก็บอกว่าเขมรน่ะเหรอ แค่มาเคลมเฉยๆหรอก เม้นต่อมานะคะเขาก็ได้มาเม้นตั้งคำถามด้วยนะคะ โดยเขาก็บอกว่าสงกรานต์ไทยสู้สงกรานต์เขมรได้ไหม และก็มีคนมาตอบกลับเม้นนี้ด้วยนะคะ โดยเขาก็บอกว่าสู้ไม่ได้ทุกกรณีครับ เพราะเขมรไม่มีน้ำให้เล่นครับ ต่อมานะคะก็ได้มาเม้นบอกว่าเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยคือสงกรานต์รองมาคือลอยกระทง ซึ่งทั้งสองเทศกาลต่างทำเงินให้ประเทศอย่างมหาศาล ทั้งสองเทศกาลห่างกันประมาณครึ่งปีทำให้ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยทุกครึ่งปี บางคนนะคะก็ได้มาบอกว่า ปีนี้ไทยจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆ ไม่ใช่แค่เล่นน้ำอย่างเดียว แต่รวมถึงขบวนพาเหรด เวทีคอนเสิร์ตอีก พวกข้างบ้านจะเอาอะไรมาสู้วะ บางคนนะคะก็ได้มาตอบกลับด้วยนะคะ โดยเขาก็ได้บอกว่า ก็รอก๊อปรูปแล้วติดธงชาติไง โดยบางคนนะคะก็มาบอกว่าขแมร์บอกไม่เชื่อหาว่าไทยใช้ AI สร้างภาพ หลอกลวง ถ้าจะหลอกน่าจะเป็นขแมร์นั่นแหละ ที่ชอบหลอกลวงตัวเองว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียใต้ บางคนนะคะก็บอกว่าขอบคุณทั่วโลกที่มาเที่ยวไทย บางคนก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย แต่ข้างบ้าน4 โมงเย็นก็มองบนไปสิ บางคนนะคะ ก็บอกว่าสุดยอดประเทศไทยและสงกรานต์ไทย บางคนก็บอกว่า คุณจะลืมความร้อนเมื่อคุณมาเล่นสงกรานต์ในไทย โดยบางคนนะคะก็ได้มาเม้นบอกว่า เทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ประเทศไทยคือบ้านหลังที่สองของทุกท่าน ทุกฝ่ายในประเทศจะรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อเป็นเจ้าภาพที่ดี ขอให้สนุกและมีความสุขตลอดระยะเวลาที่อยู่บ้านหลังที่สองของท่านนะ โดยบางคนนะคะก็ได้มาเม้นบอกว่า แล้วเพื่อนบ้านเราหายไปไหนแล้วล่ะ เนี่ย สงสัยเกาะไม่ติดที่คิดจะเคลม หลุดโลกไปแล้วเมนเอ๋ยเสียใจด้วยนะ บางคนก็บอกว่าข้างบ้านใจจะขาดแล้วมั้ง บางคนนะคะก็บอกว่าสงกรานต์ไทยแลนด์สงกรานต์โลกของแท้ บางคนนะคะก็ได้มาบอกว่าเป็นเทศกาลที่อลังการงานสร้างระดับโลกขนาดชาวต่างชาติยังต้องว้าว โดยบางคนนะคะก็ได้มาเม้นบอกว่าไทยคือมหาอำนาจด้านการท่องเที่ยวเบอร์ต้นๆของโลก เที่ยวไทยสนุก เดินทางสะดวกสบาย กินเที่ยวช้อปปิ้ง จบในที่เดียว โดยบางคนนะคะก็ได้บอกว่ายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับ เราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดี ไม่โกงนักท่องเที่ยว ช่วยเหลือหากมีความต้องการครับ โดยบางคนนะคะก็บอกว่าต้องบอกว่าสงครามน้ำเต็มรูปแบบมีที่นี่ที่เดียวในโลก โดยบางคนนะคะก็ได้บอกว่าดูแลนักท่องเที่ยวด้วยนะ หูตาไวช่วยกันมองดูระวังพวกมิจฉาชีพแฝงตัวมาในช่วงนี้ เพราะคนพวกนี้จะทำให้ชาติเสียหายได้ โดยบางคนนะคะก็ได้มาบอกว่าถ้านักท่องเที่ยวมาเล่นสงกรานต์ที่ถนนต่างๆในกรุงเทพจนล้นและเข้าไม่ได้ หรือรองรับคนได้ไม่ทั่วถึง อาจส่งผลต่อความประทับใจในการมาเที่ยวได้ ถ้ามีการขยายพื้นที่ต่อเนื่องออกไปให้ยาวมากขึ้น และมีวันไหลแต่ละภาคก็จะเป็นตัวเลือกให้นักท่องเที่ยวไปสัมผัสบรรยากาศได้ โดยบางคนนะคะก็ได้บอกว่าอย่าพูดดังเดี๋ยวข้างบ้านร้องไห้ โดยบางคนนะคะก็ได้มาเม้นบอกว่าขอยาวๆเลยครับ ให้ข้างบ้านเขาดิ้นไปเลย ชอบเคลมดีนัก บางคนก็ว่าเขมรเคลมสงกรานต์หวังให้นักท่องเที่ยวเหมือนไทย และคอมเมนต์นี้นะคะก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะคะ เขาก็ได้มาเม้นบอกว่าถนนข้าวสารเป็นเมืองหลวงของเทศกาลสงกรานต์จริงๆ โดยบางคนนะคะก็ได้มาเม้นบอกว่าปืนมีน้ำเป็นกระสุนยิงโดนเป้าหมาย โดนส่วนไหนก็มีแต่เสียงร้องพร้อมๆเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่มารวมตัวที่ประเทศไทย บางคนนะคะก็บอกว่าสงกรานต์ช่วยปลดปล่อยจิตใจที่ถูกควบคุมให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง และความคิดเห็นสุดท้ายของ EP นี้นะคะ ก็ได้มาบอกว่าอยากให้รัฐบาลจัดสรรน้ำที่สะอาดไว้บริการเป็นจุดให้ประชาชนได้เติมน้ำฟรีๆ จะดีกว่านี้ ขอให้ทุกคนเล่นน้ำให้สนุกและปลอดภัยทุกๆคนนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของ EP นี้ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ